สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับไกด์ฟ้ากันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถานที่ที่เราเพิ่งจะไปมา สวยมากเลยใช่ไหมล่ะคะ และฟ้าก็รู้นะคะว่าทุกท่านคงได้รูปกันมาเยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ และวันนี้นะคะเราก็เดินทางกันมา ทั้งวันแล้วเนาะ คงจะเหนื่อยแล้วก็อยากพักผ่อนกันแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อีกประมาณ 30 นาทีนะคะ เราก็จะเดินทางถึงที่พักของค่ำคืนนี้กันแล้วนะคะ ที่นั่นก็คือป่าตองเบย์ฮิลรีสอร์ทนั่นเองค่ะ และก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะถึงโรงแรมของเรานะคะ ก็อยากจะฝากอะไรเล็กๆน้อยๆไว้กับทุกท่านนะคะ ว่าอุบัติเหตุนั้นนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับน้ำลม ไฟรวมถึงการเดินทางของเราด้วยนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ ฟ้าจะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวนะคะ ในการเกิด อัคคีภัยหรือว่าไฟไหม้ในขณะที่เราอยู่ในโรงแรมนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ตั้งสติค่ะ ในการแบบเผชิญกับปัญหานะคะ ก็คือ เริ่มแรกก็คือให้ถ้าหาผ้าชุบน้ำนะคะ ได้ก็นำมาปิดปากแล้วก็ปิดจมูกนะคะ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกขนาดใหญ่นะคะ อัดอากาศบริสุทธิ์แล้วนำมาครอบศีรษะนะคะ เพื่อป้องกันการสูดดมควันไฟเข้าสู่ร่างกายนะคะ อาจจะทำให้เราหมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการหมอบคลานต่ำนะคะ หรือว่าย่อตัวให้ใกล้กับระดับพื้นมากที่สุดค่ะ เพราะว่าอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าอากาศบริสุทธิ์นะคะ จะอยู่เหนือระดับพื้นไม่เกิน 1 ฟุตนั่นเองค่ะ และก็เพื่ออพยพตัวเองนะคะ ไปสู่ทางออกที่ฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุดค่ะ แล้วก็ให้ทุกท่านนะคะ ใช้บันไดหนีไฟในการอพยพออกจากอาคารนะคะ เนื่องจากว่าบันไดหนีไฟนี้นะคะ มีช่องระบายอากาศนะคะ จึงจะช่วยลดการสูดดมควันไฟนะคะ เข้าสู่ร่างกายของเราได้ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือไม่ใช้บันไดภายในอาคารนะคะ เป็นเส้นทางอพยพหนีไฟค่ะ เพราะว่าบันไดภายในอาคารนะคะ มีลักษณะเป็นปล่องค่ะ ทำให้ควันไฟและก็เปลวเพลิงนะคะลอยตัวขึ้นมา ปกคลุมได้นั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือห้ามทุกท่านใช้ลิฟต์ในการอพยพหนีไฟนะคะ เพราะว่าเมื่อเกิดเพลิงไหม้แล้วนะคะ ไฟฟ้าจะดับค่ะ และก็อาจจะทำให้ทุกท่านนะคะ ติดอยู่ภายในลิฟต์ได้ อาจทำให้ขาดอากาศหายใจ และก็เสียชีวิตได้ในที่สุดค่ะ และก็ข้อควรรู้เลยนะคะ ในขณะที่เราอพยพหนีไฟนะคะ ก็คือไม่เข้าไปอยู่ในจุดอับของอาคารนะคะ เช่นห้องใต้ดินนะคะ เพราะว่ายากต่อการเข้าช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ รวมถึงพี่ๆพนักงานที่ทำงานในโรงแรมด้วยนั่นเองค่ะ ไม่หนีไฟนะคะ เข้าไปอยู่ในห้องน้ำค่ะ เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าปริมาณน้ำในห้องน้ำนะคะ มีไม่เพียงพอต่อการดับไฟแน่นอนค่ะ อาจจะทำให้ถูกไฟคลอกแล้วก็เสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการที่แบบไม่ขึ้นไปอยู่บนชั้นดาดฟ้าของอาคารนะคะ เพราะว่าไฟนะคะอาจจะลุกลามจากชั้นล่างขึ้นสู่ชั้นบนได้นั่นเองค่ะทำให้เสี่ยงต่อการได้รับอันตรายนะคะ แต่ว่ามีข้อยกเว้นอีกหนึ่งข้อนะคะ ก็คือยกเว้นกรณีที่ไม่สามารถอพยพหนีไฟนะคะ ลงไปชั้นล่าง ได้นั่นเองค่ะ เราสามารถขึ้นไปอยู่บนชั้นดาดฟ้าได้นะคะ เพื่อรอการช่วยเหลือค่ะ และต่อไปเป็นกรณีที่แบบว่าไฟนะคะลุกลามติดเสื้อผ้าของเราและเราจะทำยังไงใช่ไหมคะ ให้รีบถอดเสื้อผ้าชิ้นนั้นออกเลยนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการนอนราบกับพื้นค่ะ กลิ้งตัวไปมานะคะ เพื่อให้ไฟดับแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือห้ามวิ่งเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าไฟนะคะจะลุกลามรวดเร็วมากยิ่งขึ้น และต่อไปเป็นกรณีที่ติดอยู่ในอาคารนะคะ ให้รีบโทรแจ้ง เจ้าหน้าที่นะคะแบบ สตาฟหรือว่าพี่ๆพนักงานโรงแรมนะคะ ว่าระบุ ไฟไหม้ตรงนี้นะ ระบุตำแหน่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รอหรือว่าส่งสัญญาณช่วยเหลือนะคะให้ สตาฟหรือว่าพนักงานโรงแรมหรือว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่คนอื่นๆนะคะ ขึ้นมาช่วยเหลือนั่นเองค่ะค่ะและนี่เป็นข้อมูลนะคะเล็กๆน้อยๆที่ทุกท่านนะคะสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงในขณะที่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือไม่ต้องมีอุบัติเหตุ ใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะ ทุกท่านก็ยังไงก็เหลือเวลาอีกประมาณ25 นาทีนะคะ ที่เราจะถึงที่พักของเรานะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ เก็บสัมภาระ ของทุกท่านนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เตรียมนะคะลงไป ข้างล่างนะคะ ข้างล่างรถก่อนที่จะถึงโรงแรมนะคะ แล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านนะคะ พักผ่อนกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมาเจอกันที่ห้องอาหารเช้านะคะ ในเวลา8 โมงเช้านะคะสำหรับห้องอาหารเช้านะคะจะเปิดในเวลา7 โมงเช้าถึง9 โมงเช้านั่นเองค่ะ แต่ว่าขอให้ทุกท่านนะคะ มารับประทานอาหารเช้าให้เสร็จสิ้นนะคะ ก่อนเวลาประมาณ8 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็เราไปเจอกันที่รถเพื่อที่จะออกเดินทางไปในสถานที่ต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ